ชาวราศีกันทุกท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในจุดที่ดีจะมีดวงดาวที่โคจรโยกย้าย ในแต่ละดวงนั้นจะทำให้ดวงชะตาของท่าน พบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อหรือว่าอย่างมหัศจรรย์ชาวราศีกันนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้จะส่งผลดีให้กับตัวของท่านไม่ว่าในเรื่องของการงานหรือว่าการเงิน การเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะดีมากๆท่านจะมองเห็นหนทางใหม่ๆที่จะหาเงินหาทองมาในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่จะหยิบจับอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทองการดำรงชีวิตของท่านนั้น ก็จะมีความสดใสและจะมีความรุ่งเรือง ไม่ติดไม่ขัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะแลดูดีและจะแลดูราบรื่นในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นจะมีอีกระยะหนึ่งที่ท่านอาจจะต้องระวังหรืออาจจะต้องออกสังคมบ่อยครั้ง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานบางสิ่งบางอย่างนั้น ท่านต้องรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเองบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านก็จะต้อง ออกหมั่นภาพเพียรหรือว่าหมั่นไปสังคมหรือว่าไปติดต่อกับคนภายนอกบางทีบางครั้งนั้น ท่านอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนเท่าไรนัก บางทีบางครั้งนั้นก็รู้สึกว่ามีการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เหมือนกันในช่วงนี้ชาวราศีกัน ก็จะมีความอดทนอีกอย่างหนึ่งถึงในเรื่องของการงานที่ท่านทำอยู่นั้น งานยิ่งมากเท่าไรท่านก็ไม่เคยย่อท้อ ท่านเป็นคนที่มีนิสัยชอบลุยงานอยู่แล้ว ในช่วงนี้งานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำนั้นก็จะมีความสำเร็จได้ด้วยดี บางท่านนั้นก็จะมีความสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องการทำงานอีกเช่นเดียวกัน งานของท่านนั้นจะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่าจะเป็นงานเบาก็แล้วแต่ชาวราศีกันภายในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าตัวของท่านนั้นหาเงินได้ง่าย หาได้คล่องเงินนั้นก็จะมีการที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่านโดยที่เรียกว่าไม่ขาดสาย บางครั้งบางท่านนั้นก็อาจจะได้จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนก็มีบางท่านนั้นก็ดวงดีมากๆท่าน ก็จะได้เงินมาจากการที่ท่านทำธุรกิจของท่านหรือบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านเคยไปลงทุนร่วมกับใครในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะได้มีผลกำไรเข้ามาหาท่านอย่างไม่คาดคิด การที่ท่านมีหุ้นส่วนร่วมกับคนอื่นนั้นก็จะได้ผลกำไรหรือสิ่งที่มีผลปันเข้ามาหาท่านอีกและท่านนั้นอาจจะมีเงินเข้ามาหาท่านอีกหลายช่องทางบางท่านที่ทำการค้าขายก็จะยิ่งมีเงินเข้ามาหาท่านอีกมากมายในเรื่องของการค้าขายนั้นก็จะเป็นจุดดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ท่านยิ่งทำมาค้าขายท่านก็ยิ่งมีรายได้เข้ามาหาตัวท่านไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรจะขายอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองมาอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าการที่ท่านลงทุนไปนั้นก็คุ้มค่ากับการเหน็ดเหนื่อยอยู่เสมอ บางท่านนั้นก็ไปรับจ้างเขาทั่วไป ก็มีงานอยู่ตลอด รวมถึงการเงินการทองท่านก็ มีใช้มีสอยไม่ขาดมือท่านยิ่งขยันทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินเข้ามาหาท่านอย่างมากมายบางท่านนั้นทำงานถึงกับต่างประเทศก็มีก็จะได้เงินมาจุนเจือครอบครัวหรือว่ามีจับจ่ายใช้สอยอย่างมากมายที่เรียกว่าในเรื่องของการเงินการทองท่านมีจ่ายอย่างชนิดเรียกว่าไม่อั้น บางท่านนั้นก็มีเงินถึงกับเหลือใช้เหลือเก็บบางทีบางท่านนั้นก็เอาไปซื้อของต่างๆนานาบางท่านนั้นก็เอาไป เรียกว่าไปขวากหรือว่าไปหมุนก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นก็ถือว่ามีความสำเร็จอยู่เสมอในเรื่องของความรักก็อีกเช่นเดียวกันท่านก็มีความสุขในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จจะมีคนคอยช่วยสนับสนุนหรือว่าปรึกษาหารือกันจึงทำให้ความรักของท่านนั้นมีความสุขตลอดไปสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพูดมาคุยหรือว่ามาตีสนิทกับตัวของท่าน ส่วนมากก็จะเป็นคนที่คุ้นเคยกันหรือเป็นคนที่เรียกว่าใกล้ชิดสนิทกันช่วงนี้หรือว่าช่วงแรกๆนี้ก็จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนแต่ต่อไปในภายหลังก็อาจจะเห็นอกเห็นใจอาจจะได้อยู่กินร่วมกันก็เป็นไปได้ ก็ถือว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้จัดว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีกันย์ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนทั่วไป สิ่งไหนที่ท่านอยากจะได้สิ่งไหนที่ท่านเคยอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะได้ไว้ครอบครองแต่ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ มาดังที่ใจท่านปรารถนาไม่ว่าจะเป็นของที่มีราคาแพงๆท่านก็จะได้ในช่วงนี้การดำรงชีวิตของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดดีจุดที่เจริญรุ่งเรือง จะมีคนนับหน้าถือตาท่านอยู่เสมอบางท่านนั้นอาจจะมีคนมายกย่องให้ท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีในช่วงนี้บางคนนั้นก็มี คนมานิยมยกย่องให้ท่านนั้นได้เป็นผู้นำอีกท่านเป็นคนที่มีน้ำใจที่ดีท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วและท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจริงทำจริง ไม่เคยที่เรียกว่าจะเอารัดเอาเปรียบใครท่านเป็นคนที่คบง่าย ใช้คล่อง ทำงานก็ไม่เคยรังเกียจใครในด้านของโชคลาภอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีกันนั้นท่านจะได้ราบหรือว่าจะได้โชคลาภได้ราบมาจากทางไกลคนที่อยู่ทางไกลนั้นจะเป็นผู้นำเอาโชคเอาลาภมาให้ท่านในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านรับไว้ ก็จะเป็นความดีของท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ ความรักของท่านนั้นในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันความรักของท่านนั้นจะแลดูดีจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้และจะมีความสุขต่อไปแต่ก็ขอให้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีมือที่สามเข้ามาก่อความวุ่นวายหรือว่าจะมาทำให้ครอบครัวของท่านนั้นเกิดการแตกแยกลงไปได้ในช่วงนี้ท่านระวังคนที่เรียกว่ามือที่สามอาจจะมายุแยงก็ขอให้ท่านนั้นหูหนักๆเข้าไว้อย่าหูเบาใครมาพูดมาจาอะไรก็ให้ท่านใช้ความคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะ รับฟังเขาหรือว่าจะเชื่อเขาการที่เขามาพูดนั้น บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่ประสงค์ดีกับเรา เขาอาจจะประสงค์ร้ายกับเรา เพราะฉะนั้นให้เราระวังให้ดีในเรื่องของ คนที่เข้ามายุแยงตะแคงให้รั่ว ก็ขอให้ท่านระวังบางครอบครัวนั้น ถึงกับมีการแตกแยกกันก็มีถ้าหากว่าเราหูเบาเชื่อเขา การที่เขามายุแยงนั้นก็เพื่อที่จะทำให้ตัวเรานั้นต้องได้รับความแตกแยก หรือมีความสูญเสียเกิดขึ้นในครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงเชื่อใครเขาในช่วงนี้ ถ้าหากว่าเรายังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ ยังไม่มีอะไร คนรักก็ยังไม่เจอ ตอนนี้เราก็อยู่ไปเงียบๆไปก่อน การทำมาหากินของเราเราก็ทำไปเรื่อยๆ ยังไม่เจอคนรักในช่วงนี้ เราก็จะอยู่อย่างสบายอกสบายใจ จะกินอะไรจะเที่ยวที่ไหน ก็ไม่มีใครเขามาขัดขวาง แต่ต่อไปก็ไม่แน่ในช่วงของเดือนกันยายนนั้นท่านอาจจะประสบพบกับเนื้อคู่ก็เป็นไปได้ อาจจะมีคนมาแจกขนมจีบ หรือจะมีคนมาพูดมาจาถากถาง หรือว่าจะมาฝากเนื้อฝากตัว ให้ท่านมาดูแลก็อาจจะเป็นไปได้ บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเข้าใจกัน หรืออาจจะมอบหัวใจให้กันก็เป็นไปได้ ในช่วงของเดือนกันยายนนั้นสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานการเงินก็รู้สึกว่าดี ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าดีจะมีคนเอามาหยิบ จะมีคนเอามายื่นหยิบยื่นให้ ก็ขอให้ท่านรับเขาไว้ถ้าหากว่าเขาส่งด้วย ถ้าหากว่าเขาส่งมอบถ้าคนที่ส่งมอบนั้นเป็นผู้ชาย ก็ให้เรารับด้วยมือขวา ถ้าหากว่าเขาส่งด้วยมือซ้าย หรือว่าผู้หญิงอาจจะส่งด้วยมือซ้าย ให้เรารับมือซ้ายอีกเช่นเดียวกัน อันนี้เราจะได้โชคได้ลาภอาจจะได้เป็นเศรษฐีโดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่ท่านเข้ามารับฟัง การทำนายดูดวงชะตานั้น บางทีบางครั้งก็จะไม่ตรง บางทีก็ตรง เพราะว่าเราทำนายโดยส่วนรวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังคลิปของเรา เมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านปรารถนา ก็ขอให้ทุกท่านอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนครับ สวัสดี